สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ askmaear ตอนนี้ก็เป็น part ที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งกว่า แต่ว่าเมย์เพิ่งกลับบ้านเพราะว่าไปดู run through คอนเสิร์ตของ K-OTIC มานะคะ ถ้าใครไปคอนเสิร์ตแล้วเจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่ต้องเสียใจนะ ก็ จะดูเผื่อแล้วก็น่าจะมีเป็น ดี วี ดี นะ ก็รอติดตามกันได้จ้า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูคำถามที่เพื่อนๆส่งมากันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้มี Channel ที่ใช้จริงๆอยู่สาม Channel ค่ะ ก็คือเอ่อคือ msmaear นะคะ แล้วก็ iPhone Channel ก็จะเป็น Idiot maear นะคะ แล้วก็ Vlog Channel นะคะ ก็ Vlog maear ค่ะ ใช้โปรแกรม iMovie ใน MacBook ค่ะ วิธีเหรอคะ ก็คือจริงๆแล้วส่วนตัวเมย์เป็นคนที่ผมยาวเร็วมากอยู่แล้วนะคะ ก็แต่ว่าตอนมัธยมเนี่ยก็คือได้ยินแบบเพื่อนๆเขาพูดกันก็เลยลองทำดูมันก็ work นะ คือเอาแบบเอายาคุมอะเป็นแผงใช่ป่ะมาบดแล้วก็ใส่ไปในแชมพูที่มันเป็นสูตรแบบว่าช่วยให้ผมยาวเร็วอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้แบบยาวเร็วขึ้น แต่ว่า ได้ยินมาว่ามันจะมีผลข้างเคียงที่จะทำให้แบบว่าผมแบบว่าแข็งอะไรเงี้ย แต่ว่า ของเมย์ก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรมาก แต่ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะ แต่ว่าเมย์ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเนาะ จะไปเอาแบบเอาหมาเอาชูก้ามาถ่ายก็ แปลกๆอยู่ แต่ว่าจะเอาคลิปเก่าๆที่ถ่ายกับน้องหมาให้ดูละกัน หมาที่อยู่บ้านกับเมย์ตอนนี้นะคะ ก็มี Hermes แล้วก็ชิบินะ แล้วก็ชูก้าไกเดอร์ ก็เดี๋ยวเอาคลิปเก่าๆไปดูกันเลยค่ะ เมย์กับบิวเหรอคะ เมย์กับบิวก็เป็นเพื่อนกันค่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นกิ๊กกันนะคะ แต่ละคนก็มีคนที่ชอบอะค่ะ ถ้าถามว่าทำไมรักกันก็ไม่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเพราะเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมั้ง เจอกันบ่อย อยู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยกิ๊กกันค่ะ เป็นคนไทยแท้เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกไว้ก่อนว่าก่อนที่ทำสีนี้เมย์ย้อมเป็นสีดำมานะคะ แล้วก็ถ้าย้อมเป็นสีดำมันย้อมสีอื่นกลับไปมันก็ยากใช่ไหม เมย์ก็เลยเอ่อตอนนั้นกัดสีประมาณห้ารอบค่ะ แล้วก็ลงสีออกบลอนด์ไป แล้วคือพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าสีมันก็ยังแบบออกเหลืองๆอะไรเงี้ย แล้วแบบเออมันมันเมย์ไม่ชอบให้มันดูแบบเหลืองๆส้มๆอะไรเงี้ย ก็เลยกัดเพิ่มอีกสองรอบ ก็รวมทั้งหมดกัดประมาณเจ็ดรอบค่ะ ขาวไซส์เหรอ <laughs> โอ้ <laughs> ไม่เคยฉีดค่ะ ไม่ใช่ ไม่เคยฉีดผิว ก็จริงๆอยากฉีดดูแต่ว่าเหมือนเห็นคนพูดกันว่ามันมีเอฟเฟกต์เยอะว่าแบบออกแดดไม่ได้ แล้วคือเมย์เป็นคนแบบว่าไม่ ไม่หลบแดดอะ เมย์เป็นคนแบบเดินตากแดดอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบ sunblock ก็ไม่ได้ทานะ ก็เลยคิดว่าถ้าเราฉีดมาแล้วก็ไม่สามารถดูแลได้ ก็เลยไม่ได้ฉีดค่ะอ่า เป็นคนซื้อเครื่องสำอางนานๆทีค่ะ ก็คือแบบว่าบางคนอย่างเงี้ยจะซื้อแบบทีละชิ้นสองชิ้นใช่ไหม แต่ก็ซื้อบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเมย์จะเป็นแบบซื้อนานๆที แต่ซื้อทีก็คือแบบซื้อเยอะอะไรเงี้ย ถ้าประมาณเท่าไหร่ ครั้งละประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่คอลเลกชันค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าชอบคอลเลกชันไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบเกินห้าชิ้นอะ อืม แต่ว่าก็คือซื้อนานๆทีค่ะไม่เคยคิดนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆก็คนชอบวาดรูปอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็คือชอบเขียนเหมือนแบบอารมณ์เป็นไดอารี่ แต่ว่าเขียนเป็นเรื่องของตัวเองแบบเรื่องเพื่อน เรื่องที่โรงเรียน เรื่องแบบเออเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแต่ละวันบ้าง แล้วก็เขียนเป็นการ์ตูนแบบให้เพื่อนในห้องอ่านอะไรเงี้ย ก็ตอนเด็กเคยคิดว่าเอออยากจะเอาไปส่งแบบสำนักพิมพ์อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความคิดตอนเด็กๆแบบ Pocket Book หรอ ก็คงไม่ทำมั้ง เพราะแบบทำไปก็ไม่รู้แบบจะมีคนอ่านไหมหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ถ้ามีโอกาสได้ทำก็คงจะสนุกดีค่ะได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องบอกไปก่อนเลยนะว่ากระเป๋าเมย์ใบใหญ่มาก แบบนี้ แล้วก็รกมากด้วย เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าบ้าห่อฟางอะ <laughs> คืออะไรที่แบบว่าไม่จำเป็นบางทีก็พกไว้อะไรเงี้ย งั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเมย์พกอะไรไว้ในกระเป๋าใบโตใบนี้บ้าง แว่นกันแดดค่ะ จำเป็นมาก เป็นแว่นกันแดดที่เมย์จะใส่เวลาขับรถค่ะ พาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ต ยาค่ะ ยาแล้วก็วิตามินค่ะ หวี บางทีก็จะแบบมีเศษผมแล้วแบบเพื่อนจะกลัวมาก เพื่อนก็จะแบบเอออะไรอะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าคนเป็นคนผมเสีย ผมมันก็ร่วงบ้างอะไรบ้าง ขาดไม่ได้เลย กล้องถ่ายรูป มีรอยเยอะมาก แล้วก็สาหัสมาก แป้งค่ะ แป้งพับ ต่อไปนะคะ เป็นกระจกค่ะ กระจกของแอนนาซุย ต่อไปก็กุญแจบ้านค่ะ พกเยอะมาก เพราะว่าเป็นกุญแจทุกห้อง กุญแจรถค่ะ อันนี้เป็นน้องเน่าที่เมย์ซื้อมาจากเกาหลีตอนนั้น Small Talk ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยใช้ Small Talk ดูเป็นคำคม ที่ชาร์จแบตค่ะ ถึงแม้ว่าเมย์จะพกที่ชาร์จแล้ว แต่ว่าเมย์ก็พกแบตสำรองไว้อีกก้อนหนึ่งค่ะ นี่คือกระเป๋าตังค์ของเมย์นะคะ กระเป๋าตังค์ธรรมดาธรรมดา ที่บิวเขียนให้แบบ best friend อะไรอย่างงี้ ข้างหลังก็เป็นรูปโพลารอยด์ที่ถ่ายกับเพื่อนๆนะคะ มีใบขับขี่ มีสองใบ เพราะว่าแรกเมย์ทำใบแรกหาย หายในรถตัวเอง บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็เป็นรูปตัวเอง บัตรที่แบบขึ้นรถก็ได้ ซื้อน้ำกดตู้อะไรอย่างงี้ก็ติดติดเอา อันนี้ของเกาหลี อันนี้ของญี่ปุ่น เป็นเด็กขี้โรคค่ะ ก็จะมีบัตรโรงพยาบาลเยอะมาก มี บี เอ็น เอส สมิติเวช เปาโล ยันฮี แบบ Beauty Hall บัตรชูเอมูระ member ร้านทำเล็บ กระเป๋าตังค์ของเมย์ก็มีแค่นี้ค่ะ ต่อไปแหวนค่ะ แหวน ตัดสินใจซื้อมาตอนที่ไปญี่ปุ่น เปิดได้ เป็นของ Vivienne Westwood ใจซื้อมาเพราะว่าเมย์แบบรัก Vivienne Westwood มาก แต่ตอนอยู่มอต้นแล้วก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้อง เราต้องซื้อมันอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่มัน แต่เมย์ก็พกติดตัวตลอด Vivienne Westwood I love you ดินสอชอบปากกาของ Sanrio อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นปากกาที่แบบมีหลายๆสีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดินสอ เป็นกิกิลาล่าทั้งสองอันเลย อ่าลิปที่เมย์พกประจำนะคะ ก็จะมีสามสีนะคะ เป็นสีโน้ตนะคะ สีแดงของ Wonder Woman นะคะ ชมพู สีนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ ที่เพิ่งได้มาวันนี้ก็คือเป็นบัตร All Area Chaotic กลายเป็นศิลปินไปแล้ว <laughs> เอ่อหมดแล้วค่ะ ของในกระเป๋าเกลี้ยง เพื่อนในกระเป๋าเพื่อนๆมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ อยากรู้ว่าเมย์เป็นคนเดียวหรือเปล่าที่แบบแบกทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าใบโต คอมเมนต์ไว้นะคะ รออ่าน ทริคในการไดเอทเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็คือลดแป้งเนื้อสัตว์ค่ะ ก็คือเมย์จะพยายามกินเนื้อสัตว์แบบวันละมื้ออะไรเงี้ย ปกติเรากินข้าวจานนึงใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นครึ่งจาน กินน้ำเยอะๆค่ะ เกินวันละสองลิตรจะช่วยเรื่องเผาผลาญแล้วก็จะขับของเสียออกมาง่ายกว่านะ ทำ diet diary นะคะ เขียนแบบคอมเมนต์ตัวเองแล้วก็เขียนว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง คำที่แบบว่าปลุกใจ <laughs> อะไรเงี้ย ปั๊มให้คะแนนตัวเองแบบเราจะรู้สึกสนุกกับการที่เราไดเอทก็ลองทำดูนะ เตือนตัวเองห้ามลืมห้ามกินขนมห้ามนู่นห้ามนี่แบบต้องสู้กับตัวเองค่ะ ท่ากายบริหาร อันนี้วาดเอง ตลกตลก สิบท่าลดพุง ดูมาในเน็ตแล้วเราก็เอามาวาดรูปแบบตลกตลกเป็นกระต่ายโง่ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องหาเพื่อนไดเอทค่ะ มีเพื่อนที่ต่อสู้ไปด้วยกันกับเรา และนี่ก็เป็นเพื่อนไดเอทของเมย์นะคะ ก็คือเมริกานั่นเองนะคะ ก็แปะรูปสมัยตอนที่เราแบบหน้าแบบแก้มออกอะไรเงี้ย เออ จะได้ดูว่า ดูหนังหน้าแต่ละคนตอนนี้สิ ไดเอทได้แล้วนะอะไรเงี้ย ทำดูค่ะ ไม่เชื่อว่าเพื่อนๆทำได้ เรามาพร้อมด้วยกันเถอะ เย้ ก็วิธีง่ายที่สุดคงจะเป็นเอ่อเฉดจมูก ก็คือเริ่มเฉดนะคะ เนี่ย หัวคิ้วตรงนี้นะคะ ลงมาครึ่งหนึ่งก็ได้ ตรงประมาณถึงตรงนี้ แล้วก็เฉดอีกทีเป็นตรงนี้ค่ะ เหมือนเป็นแท่งมีมิติ แล้วก็ไม่ยากค่ะ ลองทำดู แต่ว่าแอบรู้มาว่าคนที่ถามนี่รู้สึกจะเป็นท่านผู้นำ Perfect T-Zone ของเรานะ แอบรู้นะ แหมดังเยอะสุดเลยมาทำเป็นถาม ท่านผู้นำค่ะแล้วท่านผู้นำ ค่ะ และคำถามของวันนี้นะคะ ก็หมดลงแค่นี้ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกัน ก็ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ มาเมนไว้ในบล็อกของเมย์ก็ได้ หรือว่าจะเอ่อ Twitter หาเมย์ก็ได้นะคะ ที่ msmaear แต่ตอนนี้มีช่องทางใหม่ค่ะ คือมีน้องใจดีทำแฟนเพจให้แล้ว ก็ใครที่เอ่ออยากจะเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของเมย์ก็ตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ครั้งหน้าคำถามจะเป็นอะไร หรือว่าจะมีคำถามพิเศษอีกไหม หรืออะไรยังไง ก็ติดตามชมได้ที่นี่ แล้วก็ที่บล็อกตอนนี้ก็ตีสองแล้วเนาะ ตีสองครึ่งแล้ว ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บาย